ใจมาก ทุกคนขอบคุณหลายๆ ทุกคนไปได้อีกหนึ่งนาที จะลงแล้ว ไม่ต้องมาขานรับคำว่าที่รัก ถ้าเธอไม่ได้รักที่สุด พิงกี้ห้าห้าสั่นจากพี่ติน จังไหน อ้าว บอกรักพี่ตินอ้าวพี่ติน พิงกี้รักพี่ตินนะคะ โอเคบอหมูน้อยขำหน้าเขียวมา หมูน้อยขำหน้าเขียวมา ผมไป ผมขอไปนอนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ได้ได้ เอ บี ขอบคุณหลายๆ เอ บี ขอบคุณค่ะ พี่ลอล่า สวัสดีครับ จากมิสเตอร์คิมมาสันยังไม่ง่วงครับ พี่ลงถึงจะนอนวสันถึงนอนวสันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ลงแล้ว ขอบคุณทุกคนนะอู้วันนี้ได้เกินยี่สิบคณิตาของคณิตายังอยู่ ขอบคุณหลายๆคณิตาน่ารักมากคณิตาสุดหล่อที่พิงกี้ เดี๋ยวก็ไม่เสียว ถ้าผมมาสั่นเฮ้ยอยากลอง อยากลองพี่ตินสิปันใดหมูหน่อยคำหน่อยเขียวมาก ยามชัยคนอุ้ยสวัสดีค่ะ ยามชัย ดึกแล้วทำไมมา ให้กำลังใจยามชัย ขอบคุณหลายๆยามชัยนอนได้นะ ยามชัยอู้เซอร์ไพรส์ยามชัยมาขอบคุณนะ ยามชัยจ้าขอบคุณหลายๆลงแล้วจะลงแล้วทุกคน ทุกคนขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจวันนี้ มีความสุข แล้วก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย ยังสวยเหมือนเดิมค่ะพระสันอุ้ยขอบคุณหลายๆยามชัยแล้วตัดผมแล้วนะ นี่ตัดผมเห็นไหม ไม่มีแฟน โสด นี่ตัดผมแล้ว พี่ยามชัยสวัสดีค่ะวสันจากหมูน้อย เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดต่อสัน เอาช่องไหน เอ บี ช่องไหน ได้เลย ได้เลย เอ บี มาอีกแล้วสามออเดอร์ room service เดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหมิสเตอร์คิมสุดยอดเลย ได้ได้พรุ่งนี้เจอกัน โอเคมิสเตอร์คิม ขอบคุณทุกคน พอดีมันก็โอเค ได้เวลาแล้วแหละ ขอบคุณทุกคนมากเลย ทุกคนมาให้กำลังใจ เยอะเลยวันนี้ ขออีกสองตำไลได้ไหม <laughs> จะครบสามสิบ ขออีกสองตำไลได้ไหม พี่พิงกี้เอาที่อยู่มาให้ผมด้วยนะ มาไทยโอ้ได้ได้น้องบีม โอเค ได้ได้น้องบีม แต่พี่ไม่มีที่อยู่ดิพี่ไม่มีบ้านอยู่ อยู่โรงแรมได้ไหมฮะ น้องบีมหมูน้อย ให้กำลังใจ เวลาผู้หญิงบอกว่าโสด แปลว่าโสดจริง ๆ ว่าสั่นตั้งไหน ตามไลน์ให้หน่อยอีกสองเร็วๆ จะลงแล้ว ทุกคนขอตามไลน์หน่อยสองตามไลน์จูเวียดนาม people เวียดนาม เวียดนาม เวียดนามจินเจ้า เวียดนาม two thumb like two thumb like เวียดนาม people I'm cry เวียดนาม people ยี่สิบสี่สิบเก้ายี่สิบเก้าอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง one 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 thank you so much น้องหมูน้อยเอาบ้าน เอาบ้านสองมาตำไรให้ขอบคุณค่ะ เงินมาอยู่บ้านผมนะวสันได้ได้น้องบีม ช่องราชาหล่อเท่ ชื่อช่องราชาหล่อเท่เหรอ ที่ให้เราติดตามไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม ไม่อีกหนึ่งค่ะวสันขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆทุกคน ทุกคน ไม่โสด นี่ไง พี่ชตินเป็นแฟนเราตั้มตั้มไลฟ์เดี๋ยวนี้ <laughs> พี่ตินเป็นแฟนเราตั้มไลฟ์เร็วๆยี่สิบเก้า อีกหนึ่งมา my angel good night น้องออฟ good night and sweet dream น้องออฟขาขอบคุณหลายๆ โอเคป่ะ ขอบคุณทุกคนสักสินคำหน้าเขียวมา อีกหนึ่งตั้มไลฟ์ please help me please help me help me please ว่าสามสิบ ขอบคุณทุกคนขอถึงแล้วสามสิบขอบคุณมาก เดี๋ยวผมเลิกทำอะไรนี่ แล้วศาสตร์เขมรผมทำผู้หญิงให้อกหักเป็นพันกว่า สุดท้ายหัวใจก็ยังสงสารเขาว่าสันว่าไปจังไดไอดาขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะครบสามสิบตำไลแล้วน่ารักทุกคนเลย ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วจริงๆเจอกันพรุ่งนี้นะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณสามสิบตำไลพอดี น้องหมูน้อยขอบคุณมากก็ที่ไลน์ของให้กำลังใจอยู่ bye bye จุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย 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 จุ๊บหน่อยทุกคน จุ๊บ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 ทุกคนเลย ไม่มีที่อยู่ มาอยู่กับผมได้ครับอาจารย์ได้ได้ได้โอเคไหมขอบคุณหลายๆน้องบีมคณิธาขอบคุณคณิธาอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันท้ายไลฟ์พี่ตะกิมบอก bye bye อุ๊ย